Golfjetsup ครับ มาแล้วครับ เอา นี่ดูสกอร์โปรเจกต์นี่ เบอร์ดี้น้อยจัดเลยวันนี้เบอร์ดี้เดียว นี่เรามาดูคนนี้ดีกว่า สวัสดีครับ นี่ดูภูสิทธิ์ครับลุ้นแชมป์อีกแล้วครับ ชาวสุวรรณต้องเชียร์นะพรุ่งนี้นะ
เงียบไปพักหนึ่ง
เนี่ยเอาเงียบไปพักหนึ่ง
โอ้หลุมนี้
นี่
ลูกพลิกลงแน่นอนเลยเนี่ย
ลงใช่ นี่ดูความร้อนแรงออกมานี่สกอร์ภูสิทธิ์นี่ พาเบอร์ดี้เบอร์ดี้เบอร์ดี้อีเกิลเบอร์ดี้ โอ้โหวันนี้ตี-6จากสกอร์เอ้ย-7ดิ ตี-7นะ วันนี้ตี-7เราอยู่กันที่สนามสุวรรณนะครับ วันนี้เป็นการแข่งขันวันที่3นะฮะ นี่ ตอนนี้โปรเจกต์เล่นเสร็จแล้ว นะมาซ้อมพัตต์นิดนึงวันนี้ พัตต์ไป29พัตต์นะครับ คือ คิดว่าน่าถ้ามีวันพัตต์มากกว่านี้ก็น่าจะ under ได้สบายเพราะวันนี้ even par นะครับ ซ้อมพัตต์ก่อนนะครับ เมื่อวานพัตเตอร์ใหม่ทำงานนะครับ อันนี้ ปิง PLD นะครับ Answer D เมื่อวานทำงานอย่างดีเลยวันนี้เลย slow down ไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เข้ารอบมาละสู้กันต่อ ดูสกอร์กวนผู้นำนะดูเดือด
กระฉูดอีกแล้ว
กระชูดอีกแล้วมีอีเกิลแล้ว
ไปเอาสามนี่มา
ทันไหมโปรบูสิตทันไหมพรุ่งนี้
ทัน
ทันนะ
บุกแน่นอน
บุกแน่นอนนะบุกแรก
บุกแหลกพาห้า
โอเครู้เรื่อง4-5 แต้มนี่ตามกันง่ายๆนะจิ๊บๆนะ โอเครู้เรื่อง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
สวัสดีครับ FC Golfjetsup ครับตอนนี้เราอยู่กันที่กรีนหลุม 18 ของสนามสุวรรณแล้วนะครับ ตอนนี้โปรภูสิทธิ์ กำลังจะ approach นะครับหลุมสุดท้ายนะฮะช็อต2ตอนนี้ สกอร์อยู่ที่16 under par นะฮะ กำลังลุ้นว่าเขาจะเข้าลุ้นที่3ได้ไหมเพราะที่2เขา21กับ23นะครับตอนนี้ โปรมะพร้าวนำอยู่ที่23 under นะฮะแล้วก็มีโปรแสงชัยนะที่21 under นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ สั้นไปหน่อยครับ อ่อนสั้นไปหน่อยครับ นี่กำลังยืนเซ็งอยู่ครับโปรภูสิทธิ์ นี่โปรเจกต์จบอันดับที่ 30 นะครับ วันนี้ตี 4 under ด้วยการทำเบอร์ดี้ 4 เบอร์ดี้ โดยไม่มีโบกี้เลยนะครับ total 8 under par นะครับ อยู่ที่ 30 ร่วมนะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะ ก็เป็นแมตช์ที่สร้างความมั่นใจให้โปรเจกต์ได้ไปสู้ใน ADT ในแมตช์หน้าที่อินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวไปดูกันสนามมันมาก เดี๋ยวรอติดตามนะครับ สนามนี้โปรเจกต์ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ เสียดายนะ พัต 4-5 หลุมหลังนี่พัตไม่ลงเลยนะครับโปรภูสิทธิ์ หลุมนี้อาจจะเป็นหลุมปลดล็อกของเขาครับ ลง โอ้ สุดยอด ทันพิสิทธิ์ออมสินนะครับ นี่เก็บพาหลุมนี้ได้น่าจะทำให้เขารักษาอันดับ 3 ไว้ได้นะฮะ มาครับโปรภูสิทธิ์กำลังจะพัตเบอร์ดี้นะฮะที่หลุม 18 ของการแข่งขันนะครับ เบอร์ดี้นี้เพื่อให้เขาจบอันดับ 3 ร่วมได้นะครับ เฉียดหลุมไหมครับ น่าจะจบที่อันดับ 4 นะฮะ 4 ร่วมที่ 16 อันเดอร์พาร์ครับ โปรวาลิศมั่นทรนะ พัตเบอร์ดี้เพื่อเข้าอันดับ 3 ร่วมกับทันพิสิทธิ์ออมสินครับ โอ้ เบอร์ดี้ครับ โอ้ลายโค้งๆพัตกลางหลุมเลยฮะ เซฟพาครับ เพื่อจบอันดับ 5 นะฮะ จบที่ 16 under par นะ วันนี้วันสุดท้ายตี 3 under นะ นี่ดูสกอร์ ที่เห็น 16 under มายาวๆ นี่คือพัตต์เบอร์ดี้ใกล้ๆ หลายหลุมมากนะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีที่สุดละ เดี๋ยวไปสู้กันต่อที่อินโดครับ นี่ส่วนเสื้อแดงนี่แม่ผมเองครับ มาดูกอล์ฟด้วยนะ นี่น้องเนม เป็นไง เออ เฮ้ย แต่ on ใกล้จัดเลยว่ะ หลายหลุมมากเลยอะ
ออนใกล้ ออนใกล้ แต่ไม่ลงใช่ไหม
นี่โกนสุดท้ายเข้ามาที่หลุมสุดท้ายแล้วนะ คนจะ approach คนแรกคือ ศิลภพยะปะละนะครับ เพื่อที่ 3 เดี่ยวครับ ตอนนี้เขา 17 under par แล้วนะ ปล่อยไม้ปล่อยมือมาครับ ไปไหนครับ on ซ้ายธงครับ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้นครับ ทีนี้เรามาดูผู้นำก่อนนะครับ โอ้ ตีมาอยู่ขวาธงประมาณน่าจะไม่ถึงคันธงนะฮะ แสงชัยแก้วเจริญตีมาแล้วครับ ฮึบ ตีมาแล้ว โอ้โห ขวาธงครับ ได้ลุ้น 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 โอ้โห เก่งเว้ย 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 <laughs> โอ้ เก่งเว้ย
เก่งมาก เก่งมาก
เออ action เขามันเลย นี่ ตอนนี้แสงชัยกำลังจะพัตต์เบอร์ดี้นะครับ เพื่อขึ้นไปที่ 22 under par เท่ากับภานุพลพิทยรัตน์นะครับ กำลังดูลายอยู่ครับ โดยที่มีแคดดี้คือน้องบิวนะฮะ โปรบิว โอ้โห สุดยอดครับ แสงชัยทำเบอร์ดี้ได้ที่หลุมสุดท้ายนะครับ ทีนี้เป็นหน้าที่ของโปรมะพร้าวแล้วครับ ต้องพัตต์เบอร์ดี้ เพื่อแชมป์นะฮะ โอ้โห อนุพลพิทยรัตน์ เอาชนะได้นะครับที่ Singha All Thailand Championship 2023 ที่สนามสุวรรณครับ เดี๋ยวไปแสดงความยินดีกับน้องหน่อย เฮ้ยร่วมสาดน้ำหน่อยเร็วมันจะได้ เยี่ยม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  ดีจังเลย
ต้องเปลี่ยนพัตเตอร์
ต้องเปลี่ยนพัตเตอร์เหรอ เอ้า สรุปสกอร์นะครับ โปรมะพร้าว 23 under นะครับ โปรโอมแสงชัยแก้วเจริญนะครับ 22 under แล้วก็ศิลภพยปะละ 18 under นะที่ 3 เดี่ยว โอ้ มันมากครับ ใกล้หน่อยกันนะเพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มา เป็นไงวันนี้มาดูกอล์ฟที่สนามสุวรรณ
สนุกมากเลยครับโอ้โหตื่นเต้นนะครับ
สนุกนะ
ตั้งแต่หลุม 17 แล้วนะ หลุม 16 หลุม 17 ที่มีลุ้นกันนะ
แล้วได้เจอโปรภูสิทธิ์ในสนามไหม
ไม่เจอกัน
ไม่เจอหรอออกมาไม่ทันโถเอ้ย ครับผม
ไม่เจอไม่เจอไม่ทัน
ครับยังไงก็ถ้าว่างก็เรียนเชิญสนามสุวรรณนะครับ
ครับผม
สภาพกำลังเนียน
ใกล้ๆแถวนี้
นะครับโอเคครับ
ครับสวัสดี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 ครับ